สามสีแบบขั้นเหมือนกันเหมือนภาพของแอนชิลีเมื่อสักครู่นี้แต่เป็นสบายชุดดิฉันแทนผิดไหม
มาเป็นแบบอาภรณ์เครื่องแต่งกายเงี้ย
คือ อ่ะ ไอ้อย่างเงี้ยสมควรไม่สมควร
สมควรของใครอ่ะ สมมติในทางกลับกันนะสมมติคุณบุ๋มอ่ะเกิดไปงานอะไรสักงานหนึ่งในฐานะตัวแทนประเทศไทยและเขาเอาไม่ได้ไปซื้อธงชาติมาตัดชุดแต่ใช้สีที่เป็นแดงขาวน้ำเงินซึ่งแดงขาวน้ำเงินก็เป็นสีสามสีในโลกมนุษย์ไงนึกออกปะแล้วธงชาติอีกหลายประเทศก็ใช้สีนี้เหมือนกันนะเยอะมากด้วยที่ใช้สีเหมือนกัน
ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบเป็นชุดราตรีแต่สาย
เออ
แบบสบายยาวทิ้งยาวเป็นสีธงชาติอย่างเงี้ย
อืม
สามสีแบบขั้นเหมือนกันเหมือนธงเหมือนภาพของแอนชิลีเมื่อสักครู่นี้แต่เป็นสบายชุดดิฉันแทนผิดไหม
มาเป็นแบบอาภรณ์เครื่องแต่งกายเงี้ย
คือ อ่ะ คืออย่างนี้ถ้าเอาคำตามกฎหมายก่อนเขาบอกว่าเนี่ยใช้การใช้แถบสีอย่างเงี้ยโดยไม่สมควรก็ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันไปศาลเนี่ยมันก็ต้องมาสืบเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยสมควรไม่สมควรอันนี้คือส่วนที่มันเป็นดุลพินิจแล้วมันก็เลยมีเคสที่เก่าที่ศาลตัดสินเนี่ย
สมควรเนี่ย สมควรของใครอ่ะ
นั่นแหละครับมันก็เลยบอกว่ามันก็ต้องดูว่าของใครอ่ะถ้าปกติมันไม่รู้ของใครตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องเรียกว่าต้องดูของวิญญูชนวิญญูชนก็คือคนทั่วๆไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นทั่วๆไปอ่ะมองว่าสิ่งที่ทำแบบนี้สิ่งที่พี่ปุ๋มแต่งออกมาเป็นชุดราตรีอย่างเงี้ยคำถามว่ามันสวยไหมอ่ะมันสวยอ่ะมันเหยียดหยามทำให้รู้สึกแบบมันดูไม่ดีหรือเปล่าล่ะผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
เพราะนี่คือแค่ใช้แถบสีธงนะแต่
อืม
ที่อ่านกฎหมายมันมีบอกนะสมมุติบอกว่าอยู่ๆเราจะเอาธงชาติถ้าเป็นธงจริงๆจะมาใช้ทำนู่นทำนี่เฮ้ยอันนี้คุณใช้ได้แค่ตามที่กำหนดสมมุตินะ
อืม
ยกตัวอย่างว่ามีคนเสียชีวิตขึ้นมาคนที่จะเอาธงชาติมาคลุมศพได้เนี่ยเขากำหนดไว้ในกฎหมายนะว่าใครบ้างที่จะทำได้เช่นนายกรัฐมนตรีอะไรพวกนี้แล้วก็คุมได้ถ้าเสียชีวิตขณะดำรงตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นถ้าจากสิ้นสุดตำแหน่งไปแล้วเนี่ยแล้วคุณมาคุมเนี่ยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีข้อกำหนดชัดในส่วนที่เป็นธงแต่ที่เป็นพวกแถบสีที่มันเป็นคล้ายๆกับธงเนี่ย
อืม อ๋อเหรอ
อันนี้เนี่ยดูว่ามันสมควรไม่สมควรแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสมควรไม่สมควรเนี่ยผมว่ามันดูที่เจตนาแหละแล้วเคสอย่างเงี้ยมันก็เคยมีแล้วว่า
อืม อืมอืม
เฮ้ยมันเคยมีการส่งฟ้องจริงซึ่งถ้าถามผม มันก็เพี้ยนตั้งแต่ว่า
มันก็เพี้ยนตั้งแต่ว่า
ตำรวจฟ้องเลยเหรอเคสนี้ สองคือเอาอัยการก็สั่งฟ้องเหรอ
อืม
มันไปถึงศาลน่ะแล้วไม่พอนะเคสอย่างนี้ดูเหมือนไร้สาระนะแต่สู้กันถึง3ศาลน่ะสู้ถึงศาลฎีกาชั้นต้นว่าอย่างนี้อุทธรณ์ว่าอย่างนี้ฎีกาว่าอย่างนี้
อืม
ผมว่ามัน ก็โอเคแหละแต่ว่าคราวนี้เนี่ย เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะแล้ว เราจะปล่อยสังคมเราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่ผม
อืม
ปวดหัวเลยแบบเฮ้ยอย่างนี้ต่อไปเนี่ยใครจะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคือเรามองในเรื่องนี้ผมว่ามัน
อืม เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราต้องดูต่อว่าแล้วตำรวจ
อ่า อืม
อัยการอ่ะขั้นแรกคือตำรวจก่อนถ้าตำรวจไม่
ใช่
มันก็จะไม่ไปอัยการถูกป่ะ
อ่า ถูกครับ
แต่ถ้าตำรวจโอเค
ถูก
ไปที่อัยการต้องลุ้นต่อว่าอัยการจะชงต่อเปล่าถ้าอัยการไม่เล่นด้วยไม่เอาก็จบแต่ถ้าอัยการไปต่อไปศาลแล้ว
ใช่ ใช่